ครับเชิญครับ
ขออนุญาตเป็นการเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ จากที่ทางวิทยากรทางที่มีการเสวนากัน ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่มันจะเกี่ยวโยงกับกฎหมายที่ผมพูดเนาะ ที่ทุกท่านได้มี เอาง่ายๆของท่านสุดท้ายของท่านท่านรชดแล้วกันของ ดี ไอ Enterprise โดยเฉพาะ Agriculture ไอของตัว Delivery ตรงนี้มันจะเกี่ยวพันลักษณะเหมือนของโดรนเกษตร คือน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลถูกต้องไหมครับ ของ Delivery แล้วก็โดรนเกษตร กฎหมายจะมาพร้อมกัน เมื่อประกาศกระทรวงเมื่อประกาศกระทรวงเกิน ยี่สิบห้า กิโลที่ผมพูดถึงตอนต้นนี้มา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโดรนเกษตรที่พวกเราใช้กันอยู่ รวมถึงของ Delivery ในการขนส่งพวกอุปกรณ์ทางการพวกไอ้ผลิตผลทางการเกษตรตรงนี้ทุกท่านใช้ได้เลยนะ อีกไม่กี่เดือนเนี้ย ตอนนี้มั่นคงเราเราใช้แล้ว แต่อีกไม่กี่เดือนภาคพลเรือนทุกท่านได้ใช้แล้วนะครับ มันก็ขอขออนุญาตเพิ่มเสริมเพิ่มเติมในส่วนของกฎหมายตรงนี้ และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของที่บอกใบขับขี่นักบินที่เปิดโรงเรียนตรงนี้อยู่สำหรับโดรนเกษตรจะมีใบขับขี่นักบินอยู่สองประเภท กฎหมายจะบอกอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือโดรนเกษตรใบขับขี่นักบินโดรนเกษตร สำหรับ เกษตรกรในไร่สวน ไร่นานั้น เฉพาะห้ามบินไร่อื่น ใบขับขี่ประเภทที่หนึ่งคือใบขับขี่สำหรับเกษตรกรเพื่อบินเฉพาะไร่นานั้น เขาจะกำหนดเลยว่าเครื่องลำนี้บินไร่ไหนได้ แล้วห้ามออกนอกไร่ ห้ามไปไร่ข้างเคียง ใบขับขี่นักบินประเภทที่สองสำหรับโดรนเกษตรนักบินโดรนเกษตรนะ คือผู้รับจ้าง มันเพราะฉะนั้นโดรนเกษตรจะมีสองประเภทนะครับ แยกแยกแตกต่างกับทั่วไปนะเนี่ยพวกนี้เป็นข่าวดีครับ ว่าถ้าโดรนเกษตรไม่อยากจะซื้อเอง ไม่อยากจะซื้อโดรนมาทำก็รับจ้าง ถ้าอยากจะมาทำเองไร่เราก็ทำใบขับขี่โดรนเกษตรที่เฉพาะไร่นานั้น โอเคไหมฮะประมาณนี้ขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณท่านผู้กำกับยอดครับผมครับ มีคำถามไหมครับเรียนเชิญครับผมครับท่านอาจารย์ปิยศักดิ์มีคำถามไหมครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฮะ สมาชิกของ หับเรานะครับศูนย์ รวมความเป็นเลิศครับเชิญครับด้านหลังครับขออนุญาตน้องครับ
อย่างไอ้ที่ที่จีนนะครับที่เขามีการมี center สำหรับส่งรับส่ง Delivery อะไรเงี้ยแล้วบ้านเราจะมีลักษณะแบบนั้นในธุรกิจแบบนั้นเกิดขึ้นไหมฮะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่า มีโอกาสจะถูกกว่าหรือเป็นยังไงเทียบกับ Delivery ปัจจุบันนะครับ
ถามพี่ยอดด้วย ต้องถามพี่ยอด
มันจะเป็น disruption หรือเปล่า
เรื่องกฎหมายด้วยครับพี่ยอดครับ
มันจะเป็น disruption ด้วยหรือเปล่า
ต้องเป็นเรื่องกฎหมายด้วยครับพี่ยอดเชิญครับ
ขออนุญาตขายของแทนซิทรอนิกนะฮะ ขออนุญาตมาขายของแทนเลย ขออนุญาตร่วมเลยนะฮะ
เนียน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 
หวังว่าจะเขาจะแบ่งหุ้นให้นะฮะ ปัจจุบันยังไม่มีหุ้นเลย อ่ะ ขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมตรงนี้ของซิทรของตัว Delivery เพราะไอตัวของ Delivery เนี่ยเป็นเหมือนอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่ ที่มาใช้ในส่วนของทางภาครัฐ เพราะปัจจุบันเราใช้ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจหรือทหาร เราใช้เรื่องของความมั่นคงนะครับ อย่างเช่นการขนส่งเวชภัณฑ์ การขนส่งพวกยุทธภัณฑ์ในอนาคต รวมถึงอย่างอื่นอุปโภคบริโภค หรือว่าแม้กระทั่งของ เอช เอ ดี อาร์ การบรรเทาสาธารณภัย อุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญพวกอุปโภคบริโภคต่างๆ ในการขนส่งในสิ่งที่รถมันเข้าไม่ถึง อย่างเช่นเกิดภัยพิบัติต่างๆพวกนี้เราต้องใช้โดรนในการขนส่งอยู่แล้ว ผมก็สนใจในส่วนของการ Delivery ผมผมขอไม่อยากเรียก Delivery เนี่ยผมเรียกว่า Logistics ดีกว่า เพราะในความเป็นจริงที่จำอ่าที่อ่านั่นจริงๆเนี่ยมันคือ Logistics มันไม่ใช่ Delivery Delivery มันจะเป็นเหมือนที่อเมริกาของ Google กับ Amazon ที่เขาซื้อ Wing ดอท คอม กับ Zipline ไป อันนี้เป็นการขนส่งกาแฟ ขนส่งอาหาร โดยทั่วไปเนี่ยเป็น Delivery ของจริง แต่ประเทศไทยเรายังไม่ถึงขั้น Delivery การ Delivery แบบนี้ผมมองว่าประมาณ สามถึงห้า ปี ถึงจะมา แต่ปีนี้ที่มาแล้วนะฮะคำว่าความเป็นไปแล้วนี่คือโลจิสติกในสิ่งที่ดีใจกับพูดเมื่อสักครู่นี้คือโลจิสติกครับ ที่และกฎหมายกำลังจะออกเกิน ยี่สิบห้า กิโลคือโลจิสติกครับ แล้วผมก็สนใจ เพราะผมอยากจะทำเรื่องนี้มาใช้ในภารกิจความมั่นคง แต่พลเรือนอีก สองสาม เดือนนี้นะ ได้แล้วนะ เกาะช้างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เปิดตัวแล้วนะครับ การขนส่งเวชภัณฑ์ในเกาะช้าง เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ห่วงเรื่องต้นทุนเหมือนกัน สรุปคือเอางี้ทุกท่านคำนวณพร้อมกับผมนะ แบตเตอรี่พอดีผมไปศึกษามา แบตเตอรี่ก้อนละ เก้าหมื่นสามพัน แพงไหมฮะ
เก้าหมื่นสามถูกต้อง
บินทิ้งสองก้อนครับ ลองลองลองดีดตัวเลขพร้อมผมเลยนะ ลองดีดตัวเลขพร้อมกันเลย เก้าสองสิบแปด เลขกลมๆแล้วกันนะฮะ
สองแสน
แสนแปดครับ ปกติแบตเตอรี่ทั่วไปอ่ะ ที่ผมใช้อยู่ บินได้ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย flight ต่อหนึ่งก้อน นี่คือ cycle ของมัน ผมตกใจมากเลยเดลิเวอรี่ของเขาเนี่ยทำได้ยังไงของ ดี เจ มาบอกผมไม่รู้โกหกป่ะ พันห้าร้อย flight บ้าแล้ว เอากลมๆแล้วกัน คำนวณกลมๆนะ พัน flight พอเนาะ พัน flight นะ พันพัน cycle แสนแปดหารพัน cycle ต้นทุนร้อยแปดสิบบาท แพงไหมครับ โคตรถูกอะถูกกว่าน้ำมันรถจากบนดอยลงมาเลยฮะผมห่วงหนึ่งเรื่องตอนเนี้ย ผมปัญหาตำรวจผมมาเนี่ย ทางพี่รชดเขาเนี่ยกำลังจะสร้างปัญหาตำรวจผมคืออะไร สมมุติถ้ามีใครคนหนึ่งนะ ไปติดต่อที่ภูกระดึงอ่ะ เอาดีใจจากข้างล่างไปข้างบนเนี่ยตำรวจปวดหัวเลย คนแบกหามมาโวยสร้างมีม็อบแน่ ชาวบ้านจะตกงานกันแล้วคราวนี้ จากตีนดอยขึ้นไปบนดอยเนี่ย โอเคไหมฮะ แล้วเคลียร์ไหมครับ เรื่องของต้นทุน
มันมันจะทำให้เกิดคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าเรื่องของโลจิสติกถ้าเกิดว่ามีการทำพวกอาชญากรรมพวกส่งอะไรของผิดกฎหมายครับพวกยาพวกอาวุธส่งอาอาวุธอะไรเงี้ยเนาะ มันมันจะมีการควบคุมอะไรไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
อ่ะโอเค พูดในนามของกฎหมายต่อแล้วกันนะครับ ในเรื่องนี้ เรื่องนี้ผมหารือร่วมกับทางการบินพลเรือนมาประมาณปีสองปีละ เกี่ยวกับการทำโลจิสติก เพราะปัจจุบันในโครงการของผมในปีนี้ผมก็ทำในส่วนของทางความมั่นคงอยู่แล้วนะครับ การขนส่งโดรนโลจิสติก เหมือนที่ผมบรรยายในตอนต้นเกี่ยวข้อกฎหมาย ทุกอย่างห้าม แต่ขอได้ เมื่อสองปีที่แล้วครับ มีการขนส่ง เขามีคนมาขออนุญาตมาติดต่อผม ค่ายมือถือ ตอนนั้น iPhone ออกใหม่ ถ้าจำไม่ได้นะ iPhone ออกใหม่ ทุกค่ายมือถือทำเซอร์ไพรส์ลูกค้า โดยขนส่ง iPhone ไปส่งให้กับทางลูกค้า ตอนแต่หกโมงเช้าเลยมาบินไปส่งแล้วปั๊บ ก็ติดต่อผมว่าเนี่ยอยากจะทำตรงเนี้ย เดี๋ยวทางผู้กำกับยอดช่วยหน่อย ช่วยประสานกับทาง การบินพลเรือนหน่อย ผมประสานให้ทำขออนุญาต ขนส่ง iPhone ไปส่งให้ลูกค้า ที่ผมบอกไงห้ามแต่ขอได้ แต่การขอจะต้องมีการยื่น เอส โอ พี การยื่นแผนการบิน การแสดงความปลอดภัย ไม่ไม่ว่าจะตัวอากาศยาน มีการแพ็คในการห้อย ในการส่งเส้นไหนอะไรยังไง ให้กับการบินพลเรือนทั้งหมด ผมยกตัวอย่างเคสของเกาะช้างล่าสุด ที่มีการขออนุญาตทางการบินพลเรือน ผมก็เช็คนะพอได้ข่าวแล้วตำรวจผมไปตรวจสอบว่ามีจะมีการเปิดเปิดงานวันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคมวันศุกร์ก่อนหน้าเจอของบริการเขามาดู ของอาวิคเน็ก ผมก็เช็คการบินพลเรือนเลยขออนุญาตหรือยัง เมื่อรับข่าวเลยไม่รู้ผมเช็คการบินพลเรือนก่อนขออนุญาตหรือยัง ขออนุญาตแล้วจบครับคุยกันรู้เรื่องเพราะการขออนุญาตเราจะได้รู้เลยว่าเขาขออนุญาตบินเส้นไหน ความสูงเท่าไหร่ นี่คือหลักความปลอดภัยนิรภัยทางการบิน เมื่อเขาขออนุญาตในความสูงนี้เวลานี้เส้นนี้อย่างเช่นผมบินเครื่อง วี โท แล้วกันผมบินเครื่อง วี โท ในความสูง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรประมาณ สองพัน ฟิตผมต้องยื่น NOTAM ไปยัง เอ เอ็ม ซี หรือศูนย์แอร์ของบริษัทวิทยุการบินเพื่อในการขอใช้ห้วงอากาศในตรงนี้นี่เรียกว่าการบริหารห้วงอากาศ เกี่ยวกับความปลอดภัยที่ทุกอย่างจะรวมอยู่ที่การบินพลเรือนเพราะฉะนั้นถ้าเราทำขออนุญาตที่ดอยที่ดอยแม่แจ่ม ในห่วงนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจะเป็นการเส้นทางที่อยู่ระหว่างวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับการขนส่งเช่นเส้นนี้ แล้วนักบินก็จะเห็นการยื่น NOTAM ตรงนี้ด้วยว่าในเส้นนี้จะมีโดรนบินตรงนี้อยู่ ว่า มันจะมีการโดรนบินเพราะคนอื่นจะมาทับลายไม่ได้ ถ้าใครจะมาเราจะมีการประสานกับทางคนที่ขึ้นทะเบียนตรงนั้นไว้ว่าใครใช้เส้นนี้ ยกตัวอย่างเช่นบนเกาะช้างเขาจะมีเส้นทางการบินของเขาจากตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น skyport หรือ vertiport อนาคตเราจะเห็นแทนคำว่าตัว H หรือเฮลิคอปเตอร์เมื่อก่อนเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์แต่ต่อไปจะเป็น skyport หรือ vertiport ในการบินไม่ใช่บินมั่วแต่มันจะบินจากจุด A ไปจุด B ที่มีการขึ้นทะเบียนไว้กับการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย แล้วเขาจะคุมห้วงอากาศเรื่องพวกนี้ไว้ประมาณนี้ครับ นี่คือหลักความปลอดภัยกับการขออนุญาต โอเคไหมครับ
ผู้กับยอดครับผมครับได้ความรู้เยอะเลยนะครับอนาคตเราจะเห็นการขนส่งทุเรียนนะจากยอดดอยลงข้างล่างหรือว่าขนส่งผลิตผลทางการเกษตรจากยอดดอยลงข้างล่างครับ ครับคราวนี้ขอคำถามนะครับขอรบกวนฝ่ายเลขาช่วยรวบรวมคำถามด้วยนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามอีกรอบหนึ่งผมขอให้ทาง เอช จี Robotics มีอะไรที่จะฝากกับทาง ทุกท่านที่มาร่วมรับการสัมมนาวันนี้ครับผมเชิญครับ
ครับก็จริงๆจริงโดรนเนี่ย ผมว่ามันมันอยู่มานานนานนานมากแล้วแหละปีนี้มันเข้าผมว่ามันเข้าปีที่สิบห้าแล้วแหละของของการที่มันเริ่มกลายเป็น mainstream เนาะโดรนตัวแรกๆออกมาขายให้คนซื้อเล่นเนี่ย ตั้งแต่สองพัน สองพันห้า สองพันหกตอนนั้นผมเรียนอยู่ญี่ปุ่นนะเรียนปริญญาเอกก็ซื้อมา บินโดรนเล่นอยู่หลังมหาลัยอยู่บนลานชินคันเซ็นเลย ไม่มีใครรู้เรื่องหรอกครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ อันนั้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีสองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วก็แล้วก็มันผ่านมาเรื่อยๆเนาะ ดี เจ ไอ เปลี่ยนทุกอย่างในโลกมาวันนี้เนี่ยผมว่ามันมันเลยจากการที่มันเป็นของของคนที่ เหมือนกับ มือถือออกแล้วต้องซื้อคนแรกอะไม่ใช่ละอันนี้เป็นมัน mainstream ละมันใช้จริงใช้จังละเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบที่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 ผู้กองท่านยอดบอกเลยก็คือว่า มันมันมัน dual use มันอันตรายหลายอย่างมาก แบบ จริงๆเรื่องหน่วยความมั่นคงรอบ บ้านเราเนาะ แม่งชอบถามมาเหลือเกินขายโดรนไหมขายโดรนไหมพูดไทยก็ไม่ชัดขายโดรนไหมไม่ขายไม่ขายนั่นแหละอันนั้นคือสิ่งที่
เอาโดรนไปทำอะไรฮะ
ไม่รู้เขาครับเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนกลัว
รอบบ้านเรา
นะครับกลัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งกับมัน แต่สิ่งเนี้ยมันเหมือนคอมพิวเตอร์เหมือน เอ ไอ เหมือนหลายอย่างเลยว่าถ้าถ้าเรา ไม่ไปแตะแตะมันไว้เนี่ยถึงเวลาหลุดปุ๊บเนี่ยเราก็ ก็หลุดไปเลยเสียโอกาสหลายๆครั้งมันอาจโอกาสจะกลายเป็นธุรกิจเป็นอาชีพ เป็นอะไรของหลายๆคนได้ผมผมมองในมุมนั้นมากกว่าว่าพวกเราเนี่ยในฐานะคนที่ผลิตเทคโนโลยีเนี่ยเราผ่านช่วงของการสร้างสิ่งที่คนไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมมาละ ตอนนี้ทำยังไงให้คนยอมใช้มันซึ่งซึ่งวันนี้ผมมองว่าจะโดรนไทยโดรนประกอบโดรนจีนโดรนอะไรไม่รู้แหละ สิ่งที่อยากจะเห็นจริงๆก็คือว่า ทำให้เค้กของธุรกิจนี้การใช้งานนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อย่างสร้างสรรค์ นะครับอย่า พิเรน เพราะพิเรนแล้วเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่งที่บอกว่าห้ามใช้ขึ้นมาเนี่ย ตกงานหมดเลยเนี่ยทั้งแนวเนี่ยทั้งแนวเนี่ยตกงาน
เออทีนี้ ตกงานหมดทั้งแนว
คนคนบังคับกฎหมายก็ตกงานเพราะบินไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะครับหรืออาจจะบินได้คนเดียวซึ่งก็จะไม่สนุกอีกเพราะมันก็ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของของคนใช้เนี่ยผมว่า ใช้สร้างสรรค์ นะครับใช้สร้างสรรค์แล้วก็พยายามมองในมุมของ เพื่อเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อเพื่ออะไรต่างๆพวกนี้แล้วผมว่ามันจะไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายที่สุดเนี่ย โดรนเนี่ยวันนี้มันคือนักบินมืออาชีพ professional pilot เนาะ มันก็จะค่อยๆขยับเป็น professional operator เพราะมันอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็เป็น professional user คือผู้ใช้มืออาชีพ และสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนที่เราซื้อมือถือมาแล้วเปิดใช้ง่ายๆนั่นแหละ นะครับทุกคนก็จะใช้ได้เกษตรกรก็ต้องการอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีสองมุมคือทำให้เกิดการใช้งานเพราะตลาดมันโตเนี่ยผู้ผลิตผู้พัฒนาผู้ประกอบผู้ทำต่างๆเนี่ยเราก็ เอาง่ายๆคือกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาลง อาร์ แอนด์ ดี ละ ทำยังไงให้มันง่ายทำยังไงให้มันให้มันสบายทำยังไงให้ปลอดภัย ปลอดภัยง่ายเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อแล้วเนี่ย คนที่ดูแลกฎก็จะง่ายแล้ว พอรู้ว่าโดรนทุกตัวลอยอยู่ตรงไหน เหมือนวันเนี้ยที่เราสามารถจะดูได้เลยว่าเครื่องบินลำไหนบินไปที่ไหนใครนั่ง นะครับพวกนั้นมันจะเกิดในโดรน ยู ที เอ็ม ต่างๆซึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจว่าผู้กองได้ได้พูดตรงนั้นไปหรือยัง พอมีตรงนั้นเนี่ยชีวิตเราจะง่ายแล้วถ้า เราคิดดีทำดีเนาะ เราก็จะยากมากเลยถ้าจะคิดไม่ค่อยดีทำไม่ค่อยดีนะครับผมมองในมุมนั้นครับผม
ขอบคุณมากครับตอนนี้จิโรมติครับพี่อัศวินครับมีอะไรฝากไว้นะครับ
ครับ ก็ ครับจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนของบริษัท Easy เองนะครับก็คือในช่วง น่าจะปลายปีนี้นะครับเราก็จะมีบริษัท ใน มหาชนนะครับบริษัทหนึ่งนะครับเข้ามาร่วมกับเราในเรื่องของการที่จะทำโดรนเติมเงินนี่แหละนะครับประมาณในปี หกแปด ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เครื่องนะครับซึ่งก็จะกระจายไปอยู่ในชุมชนต่างๆทำให้เกษตรกรต่อไปอาจจะไม่ต้องซื้อโดรนละในเรื่องของโดรนเกษตรนะครับแล้วก็ในรูปแบบนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าการเข้าถึงของผู้ที่จะอยากใช้โดรนเนี่ยเข้าถึงง่ายมากขึ้นอยากจะใช้เมื่อไหร่แค่ฝึกอบรมมี license ไปเบิกใช้การควบคุมโดรนก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปี หกแปด นี้แล้วก็เป้าหมายเราจริงก็คือประมาณ แปดพัน ลำ ในประเทศไทยโดยที่ ให้ชุมชนนะครับใช้งานโดรนโดยที่ไม่ต้องแล้วก็สามารถเปลี่ยนโดรนได้ตลอดเวลาอยากจะใช้โดรนแบบไหนนะครับแล้วก็เพียงแค่คุณเติมเงินเข้าในระบบแพลตฟอร์มนะครับของตัวเองเท่านั้นเองนี่ก็เป็นโมเดลหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในต้นปีนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการฝึกอบรมโดรนตอนนี้ก็วันนี้ก็ยังมีฝึกอยู่นะครับในเรื่องของร่วมกับสถาบันการบินพลเรือน นะครับในเรื่องของการฝึกอบรมโดรนการเกษตรแล้วก็เรามีการพัฒนาในเรื่องของ simulator ในการฝึกอบรมด้วยที่เข้ามาร่วมในการใช้ในการจำลองการบินโดรนเกษตรนะครับให้ทดสอบบินโดยผ่านระบบ simulator ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าท่านไหนสนใจก็ยินดีครับอาจารย์แล้วก็ใครหรือที่ไหนนะครับอยากจะเปิดเป็น station โดรนเนี่ยก็ติดต่อมาที่แน็กโดรนได้นะครับจริงๆแล้ว โครงการที่จะเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความสัมพันธ์ครอบครัวของคนที่มาทำงานในเมืองกับต่างจังหวัดจะดีขึ้นนะครับถ้ามองจริงๆเกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือ ลูกหลานปัจจุบันคนต่างจังหวัดจะมาทำงานกรุงเทพกันสุดท้ายกลับไปหาพ่อแม่เนี่ยถ้าวันหนึ่งเขากลับไปหาพ่อแม่เขาในต่างจังหวัดที่ทำเกษตรอยู่แล้วเขาไปเบิกโดรนใน station โดรนไปบินให้กับพ่อแม่โดยที่ให้พ่อแม่ไม่ต้องสัมผัสสารเคมีเนี่ย มันเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตครอบครัวด้วยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
คุณสาธิตครับมีอะไรที่จะฝากไว้บ้างครับ เป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายก็ได้นะครับเดี๋ยวจะได้รวบรวมเสนอกับทางหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องครับ
ครับในปัจจุบันก็มีผู้ใช้งานโดรนจำนวนมากนะครับที่ยัง เอ่อเวลาจะซื้อโดรนสักลำหนึ่งนะครับยังติดอยู่หลายอย่างทั้งในเรื่องของงบประมาณนะครับแล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายแล้วก็เรื่องของอะไหล่ นะครับรวมทั้ง เอ่อการตกแต่ละครั้งเนี่ยทุกคนจะกลัวนะครับปัจจุบันเนี้ยครับโดรนหลายๆบริษัทนะครับอ่ารวมทั้ง ดี เจ ไอ เองด้วยครับก็จะมีในเรื่องของการประกันการตกนะครับถ้าตกแล้วเราก็อาจจะอาจจะซ่อมให้ฟรีครับแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของของ ดี เจ ไอ ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการประกันประกันภัยประกันอุบัติเหตุนะครับประกันบุคคลที่สามต่างๆนะครับก็จะช่วยในเรื่องของถ้าหากว่าไม่ได้เป็นที่ตัวระบบเองนะครับแต่ว่าเป็นที่อุบัติเหตุจริงๆนะครับก็ยังมีบริษัทประกันคอยช่วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีศูนย์บริการในพื้นที่หลายๆที่นะครับที่รับซ่อมโดรนแล้วก็อะไหล่ก็เริ่มแพร่หลายแล้วนะครับก็ยังไงใครที่ ยังอยากจะใช้โดรนแล้วยังติดปัญหาอยู่เรื่องนี้ครับลองศึกษาดูครับในทั้งในเรื่องของการประกันแล้วก็เรื่องของอะไหล่ต่างๆศูนย์ซ่อมบริการต่างๆนะครับก็สามารถให้ทุกคนนะครับ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อที่จะใช้งานโดรนนะครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณคุณสาธิตนะครับในกรณีของการซื้อโดรนเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาว่าอะไรนะขายทิ้งอ่ะเคยได้ยินประโยคคำว่าขายทิ้งไหมฮะ ขายแล้วจบกัน <laughs> หาคนซ่อมไม่ได้นะฮะทางครูสาธิตก็มีบริการครบวงจรนะครับในเรื่องของการ ดูแลรักษาและตรวจซ่อมบำรุงนะครับในส่วนของการประกันเนี่ยก็จะมีบริษัทที่เกี่ยวข้องตอนนี้นะให้เป็นความรู้เพิ่มเติมก็คือกรุงเทพประกันภัยกับในส่วนของทิพยประกันภัยนะครับที่เป็นเรื่องของประกันชั้นหนึ่งนะที่เป็น ในเรื่องของการใช้โดรนต่างๆนะครับ ทาง น้องใหม่มีอะไรเพิ่มเติมครับในส่วนของซิก
ก็ คิดเห็นเหมือนพี่ดรช้างนะครับที่แบบโดรนเนี่ยทุกวันนี้มันก็เยอะหมายว่าโดรนเนี่ยมันเหมือนรถยนต์ก็คือถ้าเราใช้งานโดยที่คำนึงถึงคนอื่นไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นใช้ตามกฎตามระเบียบใช้อยู่ในกฎหมายแค่นี้ทุกคน happy ครับเขาออกแบบมาให้ไงก็ใช้อย่างนั้นอย่าไปอย่าไปพิเรนอย่าไปใช้อะไรที่แบบ ไม่ควร แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการ demo โดรน delivery ติดต่อได้นะครับที่บริษัท Systronics นะครับ
มีมีโดรน dog ไหมครับมีโดรน dog
มีครับมี
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน
ยินดีครับพี่ขอบคุณครับ
อันนั้นก็อีกอันหนึ่งเนาะที่กฎหมายไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่ผู้กำกับยอดครับมีอะไรที่จะฝากไว้ครับ
ของผมขอขอเป็นการกำชับแล้วกัน ย้อนแล้วก็เป็นการเน้นย้ำ ย้อนกลับไปสไลด์แรกๆผมคือเรื่องของตัว สาม อี ถ้าจำได้ Engineering Education Enforcement ผมไม่อยากจะไปใช้คำว่า enforcement มาก่อน แล้วขอขอความอนุเคราะห์ทุกท่านคือช่วยผมเลยเถอะ อย่าให้ผมจำเป็นต้องใช้ enforcement เราอยากจะอยู่กันเหมือนสัมพันธภาพมิตรภาพที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านช่วยเรื่องอย่างแรก engineering สนับสนุนที่มาของโดรนที่ได้คุณภาพจริงๆ ทุกท่านที่อยู่เนี่ยนี่คือคุณภาพ แม้กระทั่งคุณสาธิตมีการการันตีใบรับรอง วันนี้อย่างแม้กระทั่งผม ผมไม่รับรองตัวเอง แต่เราต้องการให้หน่วยงานทางภาครัฐ ที่เขามีอำนาจตามกฎหมายเป็นผู้รับรอง ทำไมเราต้องเรียนครูการบิน เราต้องการการรับรองจากผู้มีอำนาจตามกฎหมาย เช่นเดียวกันในวันนี้ พวกเราถ้าจะส่งเสริมสนับสนุน Engineering ตัวโดรน ขอให้เป็นตัวโดรนมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นที่มาจากต่างประเทศ หรือคนไทยทำ ไม่ว่าจะเป็นทาง เอช จี Robotics หรือว่าทาง เน็กโดรน เขาพยายามส่งเสริมและช่วยเหลือของคนไทย โดยเฉพาะคลาวในประเทศไทย จะยังอยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่ไปอยู่ที่ต่างประเทศกับฐานข้อมูลที่เราทำกัน หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่กรณีที่โดรนเขาจะทางจะหลุดไปพม่า ถ้าไม่ใช่พี่อัศวิน ผมโดนไปแล้ว โชคดีเป็นพี่อัศวินที่มีระบบ ยู ที เอ็ม ปัจจุบันคือถ้าทาง เอช จี Robotics เราพูดคุยกับทางพี่อัดว่าจะช่วยระบบ ยู ที เอ็ม ได้อย่างไร ตรงนี้จะช่วยได้มาก ปัจจุบัน ยู ที เอ็ม ในประเทศไทยมีพี่อัศวินรายเดียวของ เน็กโดรน ที่มี ยู ที เอ็ม ทั้งโลก ที่เครื่องแกไปไหนก็ตามตามได้หมดอะ แต่ตอนนี้มันยากมาก ยู ที เอ็ม ซึ่งพูดกันมาหลายปี ก็ค่อนข้างจะยากจริงๆ นี่คือเรื่องของ Engineering ต่อมา Education เรื่องนี้ผมขอเน้นย้ำเลย เพราะเรากำลังจะมีกฎหมายตัวใหม่ที่กำลังจะออกมาในปีนี้ เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราคือการมีใบขับขี่นักบินโดรน แต่การใบขับขี่นักบินโดรนผมจะแบ่งเป็นสองเลเวล เลเวลที่หนึ่งคือใบขับขี่ทั่วไปที่ต้องเรียนพื้นฐาน ทุกคนเหมือนกันหมดมีใบขับขี่นักบิน แต่เลเวลที่สองวันนี้ผมมาคุยเวทีนี้สำคัญจะเป็นต้องคุย เพราะพวกเราจะเป็นนักบินโดรนเกษตร ถ้าใครต้องการเข้ามาสู่วงการโดรนเกษตร ที่มันไม่ใช่เพราะหว่านพ่นหว่านอะไรฉีดพ่นหว่านเนาะประมาณนี้ไม่ใช่หว่านพ่นโปรยละฉีดพ่นหว่าน
คิดไม่ว่า
แต่มันคือการวิเคราะห์พื้นผิว มีการสำรวจวางแผนก่อนทำการบิน ก่อนก่อนทำการเพาะปลูก หรือว่าใช้เป็นเครื่องทุ่นแรง เราไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือของอุปกรณ์ แต่เราต้องใช้เครื่องมือให้เป็นเครื่องมือของเรา เพราะฉะนั้น education ความรู้ถึงต้องมี แต่ไม่ได้เป็นความรู้เฉพาะพื้นพื้นที่เรียนเอาเฉพาะแบบขี่นักบิน ทำไมต้องมีแบบขี่โดรนเกษตรสองแบบ วันนี้เรากำลังจะทำที่มันเป็นคุณวุฒิคุณวุฒิวิชาชีพเฉพาะ ซึ่งไม่ใช่จะจะรับรองเฉพาะสถาบันการบินพลเรือนละ เกษตรต้องมีกรมวิชาการเกษตร ทาง พี ดี อาร์ ซี วันนี้กำลังผลักดันเรื่องของ การทำคุณวุฒิวิชาชีพ ที่สมาคมคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งเป็นหน่วยงาน เขารับรองอีกชั้นหนึ่ง เช่นเดียวกันตรงนี้ทางพี่อัดไปโคไว้กับทางสถาบันการบินพลเรือนที่จับกันอยู่ วันนี้เมื่อกฎหมายประกาศออกมา ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ แห่งอาจจะเปิด แต่สามแห่งใหญ่ๆที่จะเป็นหลัก หนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เขาทำมานานละ นี่คือเจ้าใหญ่ สอง พี ดี อาร์ ซี พัทยา Drone and Robotics Center ของ ดี จี ไอ Enterprise กับ Delivery แต่เพียงผู้เดียว เขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ลงทุนไป สามสิบห้า ล้าน สาม คือสถาบันการบินพลเรือน ซึ่งอยู่ภายใต้กำกับของสำนักงานการบินพลเรือนเอง โดยที่แน็กโดรนไปจับมือไว้ ทั้งสามที่ ผมเป็นครูการบินทั้งสามที่ ไม่ใช่ไม่ใช่โปรโมทว่าผมเป็นครูการบินนะ แต่ทั้งสามที่คือเจ้าใหญ่ ทั้งภาคเอกชนกับภาครัฐ ที่เข้ามาพยายามผลักดัน แล้วยกระดับวงการที่มันมากกว่าคำว่าไลเซนส์ แต่มันคือคุณวุฒิวิชาชีพครับ ที่อยากจะฝากตรงนี้ไว้ เมื่อทุกคนมี education หรือองค์ความรู้ในการบิน เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการฝ่าฝืนจะน้อยลง ทุกท่านจะช่วยผมในเรื่องของ enforcement ให้มันน้อยลง เอาคนที่ไม่ดีออกจากวงการ อย่าให้คนไม่ดีมาทำคนดีอย่างพวกเรา แล้วอย่าให้พวกเขามาล้มวงการ แล้วต้องหยุดแล้วเกิดการแช่แข็ง ขอฝากไว้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับท่านผู้กำกับยอดครับผมครับ ในฐานะผู้ดำเนินรายการนะครับ ผมว่าท่านผู้กำกับยอดได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ในเรื่องของกฎหมายนะครับ แล้วก็การบังคับใช้ถือว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยที่สุดแล้วครับ อัปเดตที่สุดแล้วนะครับ เพราะวันนี้ผมก็เพิ่งได้รับทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของวิชาชีพนะครับ ซึ่งจะสร้างรายได้นะครับ ให้กับตัวคนที่มีเรียกว่าใบขับขี่นะฮะในการใช้เรื่องของการใช้โดรนเนี่ยนะครับทางการเกษตร หรือว่าโดรนในเรื่องของการประกอบธุรกิจอื่นต่างๆนะครับ ในฐานะผู้ดำเนินการครับ ผมขออนุญาตขอบคุณนะครับ ท่านผู้พันตำรวจเอกเกรียงศักดิ์นะครับธีรักษรายนนท์ครับครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านรัชตะจันทโชตินะครับซิสโตนิกครับผมครับข้างๆผมคือคุณครูสาธิตนะครับ ชุมพลจากโดรนโปรเฟสครับผมครับท่านถัดไปนะครับพี่อัศวินนะครับโลประเสริฐนะครับ จาก Next Drone หรือ Easy นะครับ สองพันสิบแปด ครับท่านสุดท้ายนะครับ ท่านมีสอนนะครับว่องพาตินะครับ จาก เอ็ก จี Robotics ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจกับเรื่องของโดรนทางการเกษตรในการจัดการผลไม้นะครับ หรือไม้ผลเชิงพาณิชย์ในวันนี้ครับ ในนามผู้จัดขอขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับถ่ายรูปร่วมกันเลยครับเรียนเชิญครับข้างหน้าดีกว่ามั้งเรื่องนี้ได้ไหม